จริงๆก็ หนักเลยครับหลายอย่างแบบว่า เราก็ เหมือน เราก็มีช่วงที่เรา ดาวน์เราก็มีช่วงที่แบบว่าเหมือนกับเรา สับสนในตัวเองมีช่วงเวลาที่เราต้องใช้ ในการแบบว่า หาคำตอบให้แบบหลายๆสิ่งในชีวิตเป็นพิเศษอะไรเงี้ยแต่ก็พอผ่านมาได้มันก็ ทุกอย่างมันก็เข้าที่ขึ้น สวัสดีครับวริศจาก Sony Music Thailand ครับผม ก็นิ่งๆครับผมทำงานไปเรื่อยๆแล้วก็ รู้สึกว่านิ่งๆเดียช่วงนี้แบบว่า ไม่วุ่นวายมากครับหมายถึงว่าแบบเราเริ่ม เรียกว่าอะไรดี เริ่มแบบว่าจัดการวางแผนชีวิตตัวเองได้แบบว่า ลงตัวมากขึ้นอะไรเงี้ยในปีนี้นะครับอยู่ในจุดที่แฮปปี้ขึ้น ผมว่าการได้อยู่กับสิ่งที่รักกับคนที่รัก ก็เป็นความสุขที่ ง่ายที่สุดที่แบบเราสามารถ มองเห็นได้ โอ้ก็หลายอย่างอยู่ครับหมายถึงว่าเราก็ ตอนนี้ก็26แล้วปีนี้ก็ ไม่ก็รู้สึกว่า ทำวงปีนี้ก็ทำวงมาปีที่7แล้วครับก็รู้สึกว่า มีช่วงเวลาที่ ก็ต้องต่อสู้กับนู่นนี่มาเยอะแล้วก็ พบแบบความผิดหวัง แบบอุปสรรคต่างๆอะไรเงี้ยมัน ก็หล่อหลอมให้เรา กลายเป็นคนที่ พอเราผ่านมันมาได้เราก็จะกลายเป็นคนที่แบบแข็งแรงขึ้นแข็งแกร่งขึ้นอะไรเงี้ย ดูแลสภาพจิตใจตัวเองไงจริงๆก็ต้อง จริงๆบอกเลยว่าไม่ยากไม่ง่ายเลยไม่ง่ายเลยเอาจริง <laughs> คือมันแบบว่าเรื่องอะไรพวกนี้แบบว่าจริงๆนะแบบ ทุกๆคนถ้าแบบว่ามีประสบการณ์เลยก็น่าจะเข้าใจว่าแบบมันแบบ มัน ละเอียดอ่อนนะแล้วมันก็แบบ เออยิ่งเราเป็นเหมือนเราก็คิดว่าตัวเองก็เป็นคนแบบเซนซิทีฟประมาณนึงอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าแบบเรื่องพวกเนี้ยยากมากเอาจริงแบบ มันก็ยังเป็นอะไรที่เราก็ต้องหา วิธี ใช้ชีวิตอยู่เรื่อยๆอะไรเงี้ยครับผมแต่ก็รู้สึกว่า วิธีฮีลตัวเองง่ายๆก็ ทำอะไรที่เรารัก หลักๆเลยแล้วก็อยู่กับ ค่อยๆอยู่กับตัวเองให้เป็นมั้งครับผมอยู่กับแบบว่า อยู่กับแบบความเป็นตัวเราอะไรเงี้ย รักตัวเองให้มากๆอะไรเงี้ยมันก็เป็นอะไรที่ ผมว่า ในวัย26ก็ยังทำได้ มันคงยังไม่ดีที่สุดที่เราทำได้หรอกแต่ว่ามันก็ เราก็หวังว่ามันจะดีขึ้นไปเรื่อยๆ จริงๆจะบอกว่าหล่อหลอมเลยไหมมันก็ มีส่วนหนึ่งเหมือนกับว่าเราก็อยู่ในบ้านที่เอาจริงๆเหมือนผมก็ เห็นแบบ คุณพ่อทำงานมาตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยแล้วแบบ เหมือนชีวิตผมในบ้านผมเลยมันก็จะ วนเวียนอยู่กับแบบดนตรีตลอดอะไรเงี้ยเราก็เห็น แบบว่า คุณน้าคุณอาทุกคนเข้ามาทำเพลงที่บ้านกันหรือว่าแบบพ่อเราก็แบบเล่น ดนตรีแบบออกไปเล่นดนตรีข้างนอกหรือว่าทำงานนู้นงานนี้เขาก็เปิดเพลงฟังคือชีวิตค่อนข้างวนอยู่กับดนตรีอะครับผมในบ้าน มันก็เลย เหมือนกับ ปฏิเสธไม่ได้ว่ามันก็มีส่วนอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่า พอ ถึงจุดหนึ่งอะเราก็เหมือนกับ รู้ตัวมั้งว่าเราอยากทำแบบสิ่งเนี้ยให้เป็นแบบ ของเราเองจริงๆเราอยากแบบว่า เดินทางเนี้ยแหละอะไรเงี้ย ที่ผมว่าลึกๆเราทุกคนน่าจะมีพ่อแม่เราเป็น role model แบบว่าไม่มากก็น้อยนะอยู่ดีนะแต่จริงจริงๆก็ใช่ครับก็มอง เราว่าเขาก็เป็นคนแรกที่เราเหมือนกับว่าเห็นเป็นตัวอย่างของ คนที่ทำงานในวงการแล้วกันคนที่แบบว่าเป็นนักดนตรีคนที่เป็นโปรดิวเซอร์ เป็น hard working person คนหนึ่งอะอะไรเงี้ยเรา ก็รู้สึกว่าเราก็มีเขาเป็นตัวอย่างที่เราสามารถหันไปหาได้เวลาแบบว่า เรา นึกถึง เวลาหรือเวลาเรามองหาใครสักคนในวงการเลย ผมว่าไม่ค่อยมีช่วงที่ไม่เกี่ยวกับดนตรีเอาจริงๆมันคือมันจะอยู่ คือมันจะอยู่ในชีวิตผมตลอดแค่ว่าแบบอยู่ใน background หรือว่าอยู่ใน หรือว่าแบบว่าอยู่เป็นอะไรที่เราแบบว่าเอาออกมาข้างหน้าของชีวิตเราอะไรเงี้ยช่วงเวลาที่ไม่ได้นึกถึงดนตรีครั้งล่าสุดก็อาจจะแบบประถมเลยฮะเพราะว่า เหมือนเราก็เด็กประถมอะนะเราก็เล่นกับเพื่อนเราก็ อะไรก็ว่าไปแต่ว่าเหมือน วันที่เรารู้สึกว่า เราแบบ เจอจุดประสงค์ของเราเจอแบบว่า calling ของเราอะไรเงี้ยมันก็คือวันที่เราเริ่มแบบ เริ่มเล่นดนตรีเริ่มแบบจับกีตาร์ตอนแบบป.6 เป็นต้นมาอะไรเงี้ยครับผมคือกีฬานี่ไม่ต้องพูดถึงเลยกีฬานี่ผมแบบว่าไม่ได้เลยตอนเด็กๆเคยแบบว่าเล่นบอลกับเพื่อนแล้วแบบโดนเตะบอลอัดหน้าทีหนึ่งแล้วผมก็เลิกไปเลย <laughs> แต่ก็ดนตรีมันก็จะเป็นอะไรที่แบบเรา กลับมา หาได้รู้สึกว่าเป็นที่ของเราเป็นตัวเราที่สุด จริงๆไม่ครับจริงๆจริงๆที่บ้านผมค่อนข้าง open มากๆเลยเรื่องว่าแบบอยากทำอะไรอยากเป็นอะไรอะไรเงี้ยเพราะจริงๆแบบก่อนที่จะแบบว่าเหมือนมาจริงจังกับดนตรีในวัยแบบ วัยที่แบบจะเป็นผู้ใหญ่หรือว่าจะเป็นวัยรุ่นแล้ว อะไรเงี้ยเราก็มีช่วงที่เราอยากแบบ ไปสนใจแบบ การทำหนังอยากเรียนนิเทศอยากอะไรเงี้ยอยู่ช่วงหนึ่งเหมือนกันแต่ว่าก็ ที่บ้านก็ไม่เคยห้ามอะไรเลยครับเขาอยากให้เราทำอะไรที่เรา happy ที่เราแบบว่า พร้อมจะ ลุยกับมันจะจริงจังกับมันมากกว่า มันก็เป็นอะไรที่เราก็ เหมือนกับว่า ค่อยๆค่อยๆแบกมาเรื่อยๆทั้งชีวิตเรานะสิ่งเนี้ยผมว่าแต่ก็ กดดันครับกดดันแบบว่าอยู่แล้วเลยอะเพราะด้วยแบบว่า ด้วยวัยที่เราเติบ ค่อยๆเติบโตขึ้นเราก็จะมีช่วงเวลาที่เราแบบ เราแบบว่ายัง สับสนอยู่ในตัวเราหรือว่าเราแบบเรา ทำอะไรได้ดีเราแบบว่าเราเป็นอะไรเรา ก็จะมีความรู้สึกเหมือนกับว่าเราแบบต้อง prove ตัวเองตลอดเวลาต้องพิสูจน์ตัวเองแบบว่าอยู่บ่อยๆในทุกๆสถานการณ์อะไรเงี้ยเรา ยิ่งแบบพอมหาลัยเงี้ยเข้าไปเรียนดนตรีอ่ะมันแบบแน่นอนอยู่แล้วเราก็รู้สึกว่าแบบเราต้อง ถ้าเราเกรดไม่ดีนะหรืออะไรเงี้ยเราก็ต้องแบบว่าเราก็ต้องพยายาม แบบดันด้นเพื่อแบบว่าเหมือน ทั้งที่จริงๆแล้วอาจจะไม่มีใครคิดอะไรเลยก็ได้นะแต่ตัวเราเองอะเรารู้สึกว่าเราต้อง ทำให้ดีเราต้องพิสูจน์อะไรสักอย่างให้ได้เพื่อแบบ เพื่อ สร้างอะไรสักอย่างของเราอะไรเงี้ย เราอะกดดันตัวเองซะเยอะ <laughs> มากกว่าพอ มันมองย้อนดูแล้วอะรู้สึกว่าเออทำไมตอนนั้นเราต้องเหนื่อยขนาดนั้น <laughs> ทำไมเราต้องแบบว่า เอาตัวเองไปเหนื่อยขนาดนั้นเอาตัวเองไปกดดันตัวเองขนาดนั้นอะไรเงี้ยเราทำไมเราต้องทำงานด้วย มันก็ มานึกในวันเนี้ยที่เราแบบว่า ใจนิ่งกว่าตอนเราเด็กเยอะอะเราก็รู้สึกว่า ก็ เมื่อก่อนก็ใช้ได้เหมือนกัน <laughs> ผมพิสูจน์ตัวเองได้หรือยังหรืออะไรก็ตามนะครับเพราะว่าสำหรับบางคน ก็อาจจะมองเข้ามาก็อาจจะรู้สึกว่ายังหรืออะไรก็ตามแต่เรารู้สึก ว่า เราตัวเราเองไม่ได้โฟกัสสิ่งนั้นแหละเราแค่อยากทำตัวเราให้เป็นตัวเราในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดเราอยากมีผลงานที่ดีที่สุดที่เราทำได้เราอยากเป็นศิลปินเราอยากเป็นคนทำงานที่แบบ ที่ดีที่สุดในแบบของเรา อะไรเงี้ยครับผมก็ เรียกว่า เลิกคิดเรื่องแบบ proof ตัวเองอะไรไปแล้วล่ะครับ โอ้เพิ่ง น่าจะเพิ่งฮุกหนึ่งเนี่ยครับชีวิตเราเป็นเพลงเพลงหนึ่งใช่ไหมตอนนี้ก็ ยังไม่30เลยยังไม่อะไรเลยผมว่าก็ ผมเชื่อว่ามันก็จะมีอะไรให้ผมแบบว่า เรียนรู้แล้วก็ พบเจออีกเยอะแหละมันวันนี้ก็น่าจะ วันนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่เราแบบว่า รู้สึก ดีขึ้นรู้สึกนิ่งขึ้น มันก็น่าจะเป็นฮุกหนึ่งได้ครับ ผมเชื่อว่า มันยังมีอะไรอีกเยอะข้างหน้าที่แบบว่าเรายังไม่รู้แล้วมันก็จะมา แล้วชีวิตมันก็จะพาอะไรสักอย่างเข้ามาหาเราเองอะอะไรเงี้ยใช่เราก็ ทำใจกว้างๆไว้ก่อน ผมว่ามันก็ มันเหมือน skill อื่นๆทั้งหมดเหมือนกันนะผมว่ามันคือแบบ ยิ่งเราทำเยอะมันก็จะเราก็จะแบบ เก่งขึ้นหรือเราก็จะแบบ ชินกับมันทำมันได้ดีขึ้น ไวขึ้นอะไรเงี้ยครับผมก็รู้สึกว่า ถ้าเคล็ดลับเลยก็อาจจะ เป็นการแบบ เขียนจากความรู้สึกเรา อะไรเงี้ยแบบเรารู้สึกยังไงเราเริ่มจากตรงนั้นเราแบบว่า เรามีเรื่องอะไรที่อยากเล่าเริ่มจากตรงนั้นอะไรเงี้ยแล้วก็ เริ่มถ้าหลังๆจะเริ่มโฟกัสเรื่องแบบ การสื่อสารมากขึ้นว่าแบบเราเขียนอะไรเราพูดอะไรเงี้ยมันเหมือนเราเล่าเรื่องให้คนคนหนึ่งฟังอ่ะเราต้องเรียบเรียงมันออกมาให้แบบดีที่สุดให้แบบเข้าใจง่ายที่สุดอะไรเงี้ยโดยที่สารมันยังเหมือนเดิม ครับผมรู้สึกว่าโฟกัส ถ้าเคล็ดลับเราอาจจะเป็นเรื่องการโฟกัสที่การสื่อสาร อะไรเงี้ยท่อนฮุกต้องท่อนฮุกพูด อะไร ท่อน verse พูดอะไรอะไรเงี้ยมันเหมือนกับว่ามันก็ต้อง เราต้อง เราก็จะมี mind map เราก็จะมีอะไรเหมือนกันเวลาเราเขียนเพลงอะไรเงี้ยครับผม คิดว่าประมาณนั้นฮะ หลักๆส่วนใหญ่มาจากชีวิตตัวเองครับผมก็บางทีก็อาจจะมาจากเรื่องคนรอบข้างบ้างอะไรเงี้ยครับผมแต่ว่าก็ จริงๆหลักๆผมว่าเขียนเพลงจาก ผมเขียนเพลงจากเรื่องที่ผมอินและส่วนใหญ่แบบว่าเรื่องที่เรา จะรู้สึกกับมันเยอะๆเรื่องที่มันจะหนักกระใจเราหรืออะไรมันก็มักจะเป็นเรื่องของเราเนี่ยแหละใช่แล้วก็ เราก็เชื่อว่าถ้าเราเล่าเรื่องของเรา ไปมันก็คงมีคนที่รู้สึกแบบเราเหมือนกันอะไรเงี้ยมันก็คง หา จุดร่วมกันได้ระหว่างแบบการ connect กับคนอื่นอะไร ผมว่าผมเป็นคนไม่ค่อยหนีปัญหาแบบว่าเหมือนกับถ้าหากว่ามีอะไรผมก็แบบ มีอะไรผมก็แบบว่า จะไม่อิกนอมันอะแต่ว่า เราก็จะแบบว่าหาวิธีแก้ของเราไป แบบว่าเรื่อยๆเลยเราจะอยู่กับสิ่งนั้นนะเราจะพยายามหาวิธีแก้ปัญหามันแบบว่า อย่าง ที่สุดเลยอะไรเงี้ยครับผมแต่ บางทีก็จะมี บางทีเราก็ปรึกษาคนอื่นอะไรเงี้ยบางทีเราก็อาจจะอยู่กับตัวเอง ไปก่อนอะไรเงี้ยแต่ว่ารู้สึกว่าถ้า หลังๆอาจจะเริ่มแบบว่าคุยกับคนอื่นมากขึ้นอะไรเงี้ยเพราะเรารู้สึกว่า เราเริ่มคิดเรื่องประมาณคล้ายๆกับที่คิดเรื่องทำเพลงนี่แหละครับผมว่าแบบว่าเราก็ การอยู่ร่วมกันกับคนอื่นเป็นเรื่องที่ <laughs> เป็นเรื่องที่ดีนะจริงๆแล้ว เราเริ่มมองเห็นคนที่รักเรามากขึ้นเริ่มมองเห็นความรักรอบๆตัวความใส่ใจที่คนอื่นมีมากขึ้นอะไรเงี้ยเรา อาจจะเมื่อก่อนเราอาจจะแบบว่าไม่ได้แบบว่า ใส่ใจมันขนาดนั้นหรืออะไรเงี้ยเราอาจจะโฟกัสตัวเองซะเยอะแต่ว่าจริงๆแล้วแบบว่า สิ่งเหล่านั้นมันจริงๆเป็นพลังที่ดีมากๆเลยในการใช้ชีวิตของเรา ผมว่าเป้าหมายมันเปลี่ยนเรื่อยๆนะเอาจริงๆแล้วถ้าสำหรับผมนะมันคือเอาจริงๆแบบ เรื่องนี้ผมก็แบบว่าคิดมาสักพักแล้วว่าแบบว่าเราบางทีเราแบบถึงเป้าหมายที่ในวัยหนึ่งเราเคยคิดว่าเราอยากเป็นด้วยซ้ำอะไรเงี้ยแบบว่าแต่เรายังแบบ ใจเรามันก็ยังไม่รู้สึกว่าแบบว่ามันถึงขนาดนั้นเลยอะไรเงี้ยตอนนี้ผมมีชีวิตแบบที่ ผมมีอาชีพผมมีแบบอะไรแบบที่เหมือนเราในวัยแบบว่าเด็กมากๆเคยรู้สึกว่าเราอยากมีอะไรเงี้ยแต่ทำไมถึงแบบว่าตอนนี้เราก็รู้สึกว่าชีวิตเรามันก็ยังไม่ได้ถึงเป้าหมายเลยขนาดนั้นนึกออกไหมครับ ผมว่าเราทุกคนน่าจะเป็นกันหมดแหละอะไรเงี้ยเรื่องเนี้ยแต่ก็เลยรู้สึกว่าเป้าหมายเนี่ย ยากพูดยากเรื่องแบบว่าเรื่องเป้าหมายระยะยาวหรืออะไร เรื่อง อะไรดี เรื่องเป้าหมายเนี่ยพูดยากแต่ผมรู้สึกว่า เราอาจจะแบบวางเป้าหมายสั้นๆได้อะไรเงี้ยเป็นเรื่อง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 ไปแล้ววันหนึ่งมันอาจจะลีดไปสู่ภาพที่ใหญ่กว่าส่วน ความสำเร็จผมว่า ถ้าสำหรับผมน่าจะเป็นความ ไม่กังวล มั้งครับ มันคือ เหมือนกับ เรา ว่าเราใช้ยิ่งในยุคนี้เราใช้ชีวิตกับแบบว่าหลายสิ่ง มากๆเรามีแบบว่า distraction เรามีสิ่งนู้นสิ่งนี้รอบตัวเรามากมายเลยที่แบบว่า มัน และแบบสังคมโลกโซเชียลอะไรที่มันแบบว่าบิวให้เราแบบว่ามีเรื่องให้วิตกมีเรื่องให้คิดมีเรื่องให้กังวลมากขึ้นอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าถ้าหากว่า ถ้าหากว่าเป็นไปได้ผมว่าก็คง หยุดที่จะกังวลกับแบบว่า เรื่องบางเรื่องมากจนเกินไป ได้ก็ถือว่าสำเร็จแล้ว ในสเกลหนึ่ง ครับ In Time คือ เหมือนกับว่าปล่อยให้เวลาผ่านไปอะไรเงี้ยครับผมใช่แล้วมันจะเยียวยา อะไรบางอย่างในใจเรา เพลงนี้น่าเป็นเพลงที่ผม เรียกว่า เปลี่ยน นิสัยตัวเองที่สุดแล้วในการเขียนเพลงอะไรเงี้ยเราพยายามทำอะไรที่มันมินิมอลมากๆครับ คอร์ดเพลงป๊อปคือ C A minor F G อะไรเงี้ยแบบคอร์ดเพลง Ed Sheeran คอร์ดอะไรก็ว่าไปที่เขาก็จะพูดกันว่ามันก็จะวนอยู่มันสี่คอร์ด อะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่า งั้นผมลองเปลี่ยนตัวเองเลยดูผมลองเริ่มจากแบบแค่เนี้ยสี่คอร์ดวนไปแล้วดูว่าแต่งอะไรออกมาได้ แล้วเราก็ลองทำฮัมเมโลดี้ทำบางทีเวลาฮัมเมโลดี้อ่ะเราก็จะเหมือนกับรวบๆเนื้อเพลงไปด้วยอะไรเงี้ยแบบว่า I can fall in love again มันก็มาแบบเหมือนมันก็มาไปด้วย มันก็ดันไปได้คำว่า I can fall in love again เงี้ยมันก็เหมือนกับว่า เอ้ยเราพูดถึงเรื่องอะไรได้ แล้วก็มาคิดว่าอ๋อจริงๆอ่ะเรา ก็มีเรื่องในใจอยู่ที่เรารู้สึกว่าแบบว่ามันเป็นความรู้สึกที่เราไม่เคยออกมาเขียนเลย เรื่องการแบบอยาก move on อยากแบบว่า ปลดปล่อย อยากแบบว่า let go ความรู้สึกที่มันแบบว่าหนักใจเรา ความรู้สึกเศร้า ความรู้สึก ความทุกข์อะไรสักอย่างอะไรเงี้ยที่มันเกิดจาก ความเจ็บช้ำที่เราต้องเจอ ก็เลยลองหยิบเรื่องนี้มาเขียนดู แล้วก็ไปได้คำว่า in time มาเพราะว่าเราค้นพบว่าแบบ วิธีการแบบว่า ปลดปล่อยหรือว่าพ้นจากแบบความเป็นทุกข์ความรู้สึกเหล่านี้ทั้งหมดมันก็คือให้เวลาเยียวยา ใจเราเยียวยาความรู้สึกเราอะไรเงี้ยครับมันก็เลยได้คำว่า in time มา แล้วเราก็ เอามาเขียนให้เป็นคอนเซปต์ของเพลง ให้เวลาเยียวยาใจเราไป รู้สึกว่า sound กีตาร์เพลงเนี่ยก็ได้แบบว่าได้ลองทำอะไรใหม่ๆเหมือนกัน คือปกติจะไม่ค่อยเล่น อะไรที่แบบ น้อยขนาดนี้แล้วก็ใช้ แบบเล่นน้อยขนาดนี้แต่ใช้เอฟเฟกต์เยอะขนาดนี้อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเพลงนี้ ได้ลองการทำ sound แบบ ที่มีความ ambient ความบรรยากาศลอยๆอะไรเงี้ยมากขึ้น เล่นกีตาร์น้อยๆ มากขึ้นอะไรเงี้ยครับผมแต่ เออ รู้สึกว่า เพลงนี้ได้ทำ สิ่งเหล่านั้นเป็นการปลดล็อก อีกด้านหนึ่งของตัวเองเหมือนกัน อารมณ์เพลงผมว่ามันคือการ ถ้าสำหรับเพลงนี้มันคือการแบบสร้างบรรยากาศให้แบบว่า ให้เห็นภาพที่สุดนะครับเหมือนเราแบบว่า ดูหนังอะครับผมแล้วเราก็แบบว่ามันก็จะมีสกอร์อะไรเงี้ยแล้วเพลง หรือแม้แต่เราเอาสกอร์เหล่านั้นมานั่งฟังเปล่าๆเราก็จะเห็นภาพว่าแบบว่าบรรยากาศ ของหนังเรื่องนั้นภาพที่มันอยู่ตอนนั้นซีนตอนนั้นมันคืออะไรอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ากับเพลงนี้ผมพยายามสร้างสิ่งนั้นมากๆว่าแบบว่าอยากให้อารมณ์มันออกมาเป็นแบบช่วงเวลา ที่แสงเป็นแบบนี้ อะไรเงี้ยเหมือนแล้วแบบดนตรีดำเนินเหมือน เรา นั่งอยู่บนรถแล้วฟังเพลงอะไรเงี้ยครับผมซึ่งสิ่งนั้นก็เดี๋ยวเขาจะออกมาใน MV เหมือนกันเราอยากจะสื่อสาร ด้านที่ เราอยากจะเอาด้านที่ตัวเองอ่อนแอออกมาให้คนได้เห็นมากขึ้นเพื่อ น่าจะอยากให้เขารู้ว่าแบบว่า เราทุกคนอะแบบว่า อ่อนแอกันได้บ้างนะอะไรเงี้ยเราทุกคน จะแบบว่า กร้านโลกกันแค่ไหนก็ตามอะแต่เราก็ต้องมีวันที่เราอ่อนแอแล้วก็ เราก็ต้องยอมรับความอ่อนแอเราเพื่อที่เราจะได้เติบโตแข็งแกร่งขึ้น นะครับผมรู้สึกว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่โชว์ด้านนั้นของตัวเองออกมา MV ตัวนี้ก็เป็น MV ที่ผมมีโอกาสได้กำกับเองครับผมครั้งแรก แล้วก็เล่นเองด้วย เหมือนกับว่า เราก็อยากทำ MV ที่ บรรยากาศมันซิงไปกับเพลงจริงๆอย่างที่ว่าเราทำเพลง เนี่ยเหมือน แนวคิดเหมือนกันแต่ว่าทำเพลงประกอบภาพทำเพลงประกอบหนังสกอร์อะไรเงี้ยครับแล้วเราอยากทำภาพที่ออกมาให้ซิงจริงๆซึ่ง ภาพ ในหัวผมความตั้งใจแรกเลยมันก็คือแบบว่า บรรยากาศตอนเย็น นั่งฟังเพลงเนี่ยบนรถ การขับไปการรถที่รถขับไปข้างหน้าเรื่อยๆเรามองไปข้างหน้า อะไรเงี้ยเรามองพระอาทิตย์ที่กำลังจะตกดินอะไรเงี้ยครับผม MV มันก็เลยเป็นการถ่ายทำ ลองเทค ในช่วงเวลานั้นอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นเรานั่งบนรถแล้ว ก็ ดูพระอาทิตย์ตกดินไปเรื่อยๆมันก็จะมีเนื้อเรื่องของมันที่แบบว่า เดี๋ยวอาจจะต้องไปดูกันเองอะไรเงี้ยขอไม่ spoil คือด้วยความที่มันเป็น long take อะ ตอนถ่ายมันระยะเวลาแป๊บเดียวครับแต่ว่ามันคือ ที่มันนานอะมันคือการแบบซ้อมและการ plan ทุกอย่างอะไรเงี้ยเหมือนกับว่า มันก็ต้องมีแบบวันที่ไป มันก็ต้องมีวันที่เหมือนเราไป ดูโลวันหนึ่งแล้วเราก็ block shot เราไปดู ไปลองแบบว่าลองไปขับรถแล้วถ่ายจริงๆดูอะไรเงี้ยว่าแบบว่า ถ้าหากว่าขับด้วยความเร็วสมมุติขับด้วยความเร็ว40กิโลเมตรเงี้ยเราจะได้ต้นเพลงที่จุดนี้เราจะจบ เพลงที่จุดนี้ต้องดูเรื่องแสงด้วยว่าถ้าที่เนี่ยประมาณ5โมงอ่ะแสงยังสว่างอยู่นะก็ถ้าเราอยากได้มืดกว่านี้ก็อาจจะ ช็อตที่เราหวังจะใช้จริงๆก็อาจจะเป็นช่วงแบบว่าเกือบ6โมงหรืออะไรเงี้ยมันก็ต้องแบบว่า ก็ต้อง planning เยอะมากเลยครับ detail เยอะอยู่ครับผมก็ให้เครดิตแบบว่าทีมที่ช่วยกันทำด้วยก็คือเก่งกันมาก ครับก็ฝากซิงเกิลล่าสุดของผมด้วยนะครับผมเพลง In Time นะครับผมตอนนี้ก็สามารถเข้าไปฟังกันได้แล้วในทุกๆช่องทางสตรีมมิ่งแล้วก็ดู MV ได้ทาง YouTube Channel ของวริศครับผม แล้วก็สามารถติดตามข่าวสารทุกๆอย่างอัปเดต งานเล่นเพลงใหม่ทุกๆอย่างของวริศได้ทุกๆช่องทางโซเชียลของวริศเลยครับผม เพจ Facebook VARIS IG กับ TikTok V5 ตัว ARIS ครับ